อยากให้หน้าดูสวยขึ้นดูดีขึ้น
เออ
ก็เลยใช้เครื่องสำอางตลอดตอนนี้เราไปซื้อตามท้องตลาดเนี่ยเราไม่มีสารสเตียรอยด์ซึ่งเราไม่รู้
อ๋อ
อืม
ตอนนั้น
เราไม่รู้
คือใช้สามวันแล้วหน้าเราใส แต่หลังจากนั้นเราเลิกใช้เราอยากเปลี่ยนที่ก็มีสิวเห่อะมากขึ้น
อืม
แล้วก็แผลเป็นก็เยอะขึ้น
อืม
สวัสดีครับ
พี่ภูสิทธิ์นะคะสวัสดีค่ะ
ครับ โอ้โหผิวหน้าดีมาก
เป็นไงคะความรู้สึกรู้สึกยังไงบ้างคะ
โอ้รู้สึกดีมากประทับใจมากเลยไม่ตอนที่โทรมาครั้งแรกลุ้น
ผิวหน้าบ้าน
ต้องบอกเลยว่าเป็นลูกค้าที่ใช้หลายกระปุกมาก คือตกใจมากๆกับรีวิวนะคะ ที่ลูกค้าส่งมาก่อนใช้นะคะ ก่อนอื่นเลยถามความรู้สึกลูกค้าก่อนเลย ก่อนใช้ผ่านอะไรมาบ้างคะ ก่อนมาเจอโรสโก
ก็คือตั้งแต่สมัยประถมเลยเราก็เริ่มใช้แป้งนะฮะแล้วหลังจากนั้นมาขึ้นมหาลัยเราก็เริ่มว่าอยากให้หน้าดูสวยขึ้นดูดีขึ้น
อืม เออ
ก็เลยใช้เครื่องสำอางตลอดตอนนี้เราไปซื้อตามท้องตลาดเนี่ยเราไม่มีสารสเตียรอยด์ซึ่งเราไม่รู้
อ๋อ
อืม
ตอนนั้น
เราไม่รู้
คือใช้สามวันแล้วหน้าเราใส
อ
โอ
แต่หลังจาก
ืม
้
นั้นเราเลิกใช้เราอยากเปลี่ยนที่ก็มีสิวเห่อะมากขึ้น แล้วก็แผลเป็นก็เยอะขึ้น
อืม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ได้มาเรียนรู้กับโรสโก
เรียนรู้กับโรสโกกับเจ้าของ
ครับ
จาก
แบรนด์หน้าผี
ใช่จาก Facebook
<laughs>
อ่า
จากเพจ Facebook เพราะเราเล่น Facebook อยู่ก็ได้ลองวัดตัดสินใจละสักครั้งนึงนะเคยใช้พอตัดสินใจครั้งนึงสิวขึ้นครับ
ครับ อ่าลองดู
อ่
ผลตอบรับมา
อืม
า
สิวขึ้นแล้วหน้า
ดีท็อกซ์รัว
ก็เลยว่าตัดสินใจซึ่งสามเดือนใช้โรสโกอย่างเดียว
ๆสามเดือนจนตอนนี้นั้น
เป็นอย่างนี้
โอ้ยดีใจมากๆเลยอ่ะ
ดีขึ้นมาก
ก็หลังจากได้รู้แล้วว่าก่อนใช้แบบผ่านหลายอย่างมากๆ แล้วพอเริ่มใช้โรสโกก็ถูกดีท็อกซ์ออกมาเยอะมาก เพราะข้างในคือเราแบบผ่านอะไรมาเยอะมาก
เห็นว่าเห็นว่าตอนแรก สมัยก่อนตอนแรกเคยไปเข้าคลินิกดังๆมาด้วย
อ่า เห็นเห็นบอกเหมือนกัน
ไปไปไปแบบทำอะไรมาบ้างกับคลินิก
ก็หนึ่งก็คือรักษาสิวก่อน
ฉีดสิว
ฉีดสิวลดสิวดีท็อก
อืม
บนใบหน้าแล้วก็แล้วก็ฉีดฟิลเลอร์นิดหน่อย ตอนนั้นทำให้หน้ามันเรียวลงแต่หลัง
อืม
อืม
จากนั้นเนี่ยเราทำได้ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เราก็ต้องไปคลินิกต่อเหมือนเดิม
อืม
ก็สูญเงินไปเยอะด้าน
อืม ใช้เงินไปเยอะ
อืม
ใช่ก็เกือบเกือบล้านเหมือนกันนะ
พอสะสมกัน
ที่ใช้ไปเพราะสะสมกัน
เป็น
คือนี่คือหัวอกเดียวกันมากเลยนะเนี่ย
พวกเดียวกัน พวกเดียวกัน
แล้วพอหลังจากได้ใช้โรสโกแล้วรู้สึกยังไง
จะบอกว่าไม่อยากให้เขาไปไหนเลยรถโก
โอ้ ย
ต้องติดบ้าน
ซึ่งต้องบอกเลยว่าวันนี้ก็มีความสุขมากที่มาเจอพี่อั่งเปาแล้วก็คนต่อไปจะเป็นใครที่เราจะไปเจอไปสัมภาษณ์ไป
โอ้ไปก่อน อ่า
รู้นะครับ before เป็นอย่างนั้น after เป็นยังไงเป็นแบบนี้ไงฮะใสกิ๊งนะฮะดูดี
อ่า
อีกสักประมาณสี่เดือนเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่เชื่อเลยว่าวันนั้น่ก็คงแบบเนียนเหมือนตูดเด็ก
ใช เฮ้ยแต่นะแต่นะเออเด็ก
<laughs>